ไซส์ต่างๆความต่างๆนะคะ
นี่ครับของขวัญแกงแกรนด์
ไม่ใช่ทุกค่ะ
เมื่อกี้หมูหยองให้มากี่
แชมป์เพศเมีย
แกนแชมป์
ตัวฮะ
หมูหยองให้มาห้าค่ะ
เพศเมียงานนอกขอน้องอายเนาะ
มันไม่แพงอะไร
รอรับรางวัลเด้อ
หมูหยองที่ดังมากนะครับซื้อแม่ลูกมาแค่
ยินดีน้ำนะครับผมผมเพิ่งเห็นในเฟซมือว่านนี่แหละ
หกแสนบาทตอนนี้
ครับ
น้องของขวัญ
มีคนให้สี่ล้านสาม
จากลังกาฟาร์ม
แต่มีข้อแม้ข้อเดียว เอาผัวไปด้วย
เราจับแกนแชมป์เพศเมียใส่แล้วนะครับเนี่ย
ก็เลยไม่ได้ขาย หมูหยองดูใกล้ๆเอามาอีกห้าตัวครับหมูหยอง
แกนแชมป์เผือกเพศเมียรอรับถ้วยอยู่นะครับ
ในถุงเองก็ห่วงอยู่พี่ต๋องก็ว่าไป
เงื่อนไขในการเงื่อนไขในการขายไม่มีเสียยาก
อย่างเดียว ลูกกับเมียบอกถ้าเอาหมูหยองออกจากฟาร์มราคาสี่แสนสามเอาผัวไปด้วยคือเสียยก
หนึ่งเดียวในโลก
แต่ จะบอกว่าเสื้อหมูหยองเสื้อหมูหยองขายดีทุกไซส์นะคะทั้งของเด็กของผู้ใหญ่
หนึ่งเดียวในโลก อ่ะให้
ขายหมดทุกรางตอนนี้นะคะมี
เราพูดกับคุณหมอขายของเลย
มีมีเสื้อกล้องสยามนะคะ ของเด็กเหลือสองตัวนะคะ ของหมูหยองด้วยนะคะหมูหยองตอนนี้จะแจกสามรางวัล เป็นเสื้อของ กล้องสยามสองเอ่อกล้องสยามไซส์เด็กสองตัว
ขอบคุณทีมงานลังกาฟาร์มนะครับเมาได้แกนแชมป์ใส่
แล้วก็ หมูหยอง หมูหยองสองตัวก็ได้อะให้สี่รางวัล
ครับ
ใส่ช่องเฮาแล้วนะครับ Buffaloes Thailand แฟนเพจในหอย
รอบนี้เด็กไม่เข้าลุ้นแล้ว
ขอเด็กไซส์
ที่แปดนะครับ
เอาอย่างนี้
นี้นะคะ
แกนแชมป์ถ้วยพระราชทานงานมอขอนะครับยินดีนำทีมงาน
เดี๋ยว ขอโควต้า เอาสายตาหมอบ้าเนี่ยชอบใครเอามาหนึ่งคน
ลังกาฟาร์มนะครับ
เอาผู้หญิง
อาจารย์จะฆ่า
ในสเปคของอาจารย์หมอ
เป็นกล้วยสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ชี้มาเลย
มันจะดีเหรอคะพี่ตอง
ไม่ใช่สเปคผมใช่ไหม
สองปีเก้าเดือน
ใช่ต้องเป็นหมอได้
ไม่สเปคอาจารย์ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับผมผมแก่แล้ว
นักปั้นมือทองเลยนะครับเนี่ยทีมงานลังกาฟาร์ม
อาจารย์อย่าฆาตกรรมผมแล้ว
วันนี้เอาเพศเมียแชมป์
อ่า ขอเนื่องจากว่าเป็นไซส์เด็กนะคะขอเป็นน้องๆหนูๆ
ถ้วยพระราชทานนะครับถ้วย
อ่า
นะคะเอาแบบนี้ไหมคะ
พระราชทานเลย
ขอแค่ขอแค่สอง
น้องของขวัญนะ
โอเค
ก็ขึ้นเวที
อ่า เด็กอายุไม่เกินสิบขวบ
รอรับรางวัลนะครับขอบคุณหลายๆดีใจน้ำครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
ขอ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอฝั่งซ้ายสองคนขึ้นเวทีมาเลยค่ะฝั่งขวาสองคนขึ้นเวทีมาเลยค่ะ
ผมติดตามทางเฟซบุ๊กอยู่นะครับลังกาฟาร์มนะครับ นำมาเห็นแล้ว
อ่าแล้ว
ไม่เกินสิบขวบไม่เกินสิบขวบ
ขอแค่ใส่ขอ
เลยครับหมอ